ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่สองร้อยสามสิบสอง ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะรับมรดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้บริสุทธิ์หมดจด อันเป็นมรดกที่เมื่อใครได้รับแล้ว จะเข้าถึงความสงบ ความสุข ความร่มเย็น ความปลอดภัย ความไร้กังวล ความพ้นแล้วจากโลกทั้งปวง เข้าถึงอนุปาทาปรินิพพาน เป็นมรดกของผู้ประทานมรดกนั้น ไม่มีผู้ใดยิ่งไปกว่านะคะ เป็นมรดกที่ผู้รับนั้นจะได้รับแต่ความปลอดภัย พ้นภัย ไม่มีการฆ่ากันระหว่างบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่มีการแย่งชิง ไม่มีการทำร้าย ไม่มีการหวังผล จากผู้รับมรดกนั้นเลย เพราะพระองค์ผู้ประเสริฐสุดนั้น ทรงมีพระปัญญา ทรงมีพระมหากรุณาโดยยิ่ง ปรารถนาความประเสริฐสุดให้กับเหล่าสัตว์ผู้รับมรดกธรรมนั้นไป ค่ะ ด้วยเหตุนี้เราทั้งหลายจึงตื่นแล้วตื่นเล่าจากอกุศลด้วยการศึกษาธรรมฟังธรรมที่ถูกต้องถูกตรงตามพระธรรมคำสอนและน้อมที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้นอยู่ เต็มกำลังที่เราจะทำได้ ในขณะนี้ได้ร่วมกันศึกษาในตุวัตกะสุตตนิเทศ ซึ่งได้ร่วมศึกษามาจนถึงหัวข้อ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าผู้นับถือพระรัตนตรัยไม่พึงประกอบการทำอาถรรพ์ การทำนายฝัน การทำนายลักษณะ หรือแม้การดูฤกษ์ยาม ไม่พึงเรียนการทำนายเสียงสัตว์ร้อง การปรุงยาให้ตั้งครรภ์ และการบำบัดรักษา ซึ่งได้จบไปแล้วในเรื่องของการทำอาถรรพ์ ในลำดับต่อจากนี้ก็ว่าด้วยการทำนายฝัน พวกนักทำนายฝันย่อมทำนายฝันว่า คนฝันเวลาเช้าจะมีผลอย่างนี้ คนฝันเวลาเที่ยงจะมีผลอย่างนี้ คนฝันเวลาเย็นจะมีผลอย่างนี้ คนฝันเวลาปฐมยาม ฝันเวลามัชฌิมยาม ฝันเวลาปัจฉิมยาม คนนอนตะแคงขวาฝัน คนนอนตะแคงซ้ายฝัน คนนอนหงายฝัน คนนอนคว่ำฝัน คนฝันเห็นดวงจันทร์ คนฝันเห็นดวงอาทิตย์ คนฝันเห็นมหาสมุทร คนฝันเห็นขุนเขาสิเนรุ คนฝันเห็นช้าง คนฝันเห็นม้า คนฝันเห็นรถ คนฝันเห็นพลเดินเท้า คนฝันเห็นกระบวนทัพ คนฝันเห็นสวนที่น่ารื่นรม คนฝันเห็นป่าที่น่ารื่นรม คนฝันเห็นพื้นที่ที่น่ารื่นรม คนฝันเห็นสระน้ำที่น่ารื่นรม จะมีผลอย่างนี้ พวกนักทำนายฝันย่อมทำนายฝันอย่างนี้ ฟังมาถึงตรงนี้ เพิ่งรู้ว่าเขามีการทำนายกันหลากหลายเหลือเกิน แม้จากการฝันด้วยท่านอนที่แตกต่างกันออกไป ก็มีการทำนายด้วย ส่วนในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกี่ยวกับเรื่องลางชั่วร้ายฝันร้าย อะไรทั้งหลายนั้น ก็พอจะศึกษาได้จากอภยปริตตัง ดังนี้ ลางชั่วร้ายอันใด อวมงคลอันใด เสียงนกอันไม่เป็นที่ชอบใจอันใด บาปเคราะห์อันใด และฝันร้ายอันไม่น่าพอใจอันใดมีอยู่ ด้วยพระพุทธานุภาพ ขอให้สิ่งเลวร้ายทั้งปวงเหล่านั้น จงถึงความพินาศเสื่อมสูญไปเถิด ลางชั่วร้ายอันใด อวมงคลอันใด เสียงนกอันไม่เป็นที่ชอบใจอันใด บาปเคราะห์อันใด และฝันร้ายอันไม่น่าพอใจอันใดมีอยู่ ด้วยพระธรรมานุภาพ ขอให้สิ่งเลวร้ายทั้งปวงเหล่านั้น จงถึงความพินาศเสื่อมสูญไปเถิด ลางชั่วร้ายอันใด อวมงคลอันใด เสียงนกอันไม่เป็นที่ชอบใจอันใด บาปเคราะห์อันใด และฝันร้ายอันไม่น่าพอใจอันใดมีอยู่ ด้วยพระสังฆานุภาพ ขอให้สิ่งเลวร้ายทั้งปวงเหล่านั้น จงถึงความพินาศเสื่อมสูญไปเถิด ในพระพุทธศาสนานั้น จึงไม่มีเรื่องของการมานั่งทำนายทายฝัน หรือการทายลักษณะใดๆนะคะ ยกเว้นในมหาปุริสลักษณะ ซึ่งเกิดด้วยเหตุอันประเสริฐที่ทรงบำเพ็ญบารมีสามสิบทัศมาอย่างประณีตเท่านั้นค่ะ ว่าด้วยการทำนายลักษณะ พวกนักทำนายลักษณะย่อมทำนายลักษณะ คือลักษณะแก้วมณี ลักษณะไม้พลอง ลักษณะผ้า ลักษณะดาบ ลักษณะศร ลักษณะธนู ลักษณะอาวุธ ลักษณะสตรี ลักษณะบุรุษ ลักษณะเด็กหญิง ลักษณะเด็กชาย ลักษณะทาสหญิง ลักษณะทาสชาย ลักษณะช้าง ลักษณะม้า ลักษณะกระบือ ลักษณะโคอุสภะ ลักษณะโคสามัญ ลักษณะแพะ ลักษณะแกะ ลักษณะไก่ ลักษณะนกกระทา ลักษณะเหี้ย ลักษณะตุ้มหู ลักษณะเต่า ลักษณะมฤค พวกนักทำนายลักษณะย่อมทำนายลักษณะอย่างนี้ในศาสนาของพระชินเจ้านั้น ลักษณะที่พึงรู้ก็คือลักษณะของพระมหาบุรุษเพื่อเป็นปัจจัยแห่งการนอบน้อมในคุณอันประเสริฐที่ทรงกระทำเหตุอันประเสริฐเอาไว้ จึงมีลักษณะที่ประณีตไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน ไม่มีผู้ใดยิ่งไปกว่าค่ะ ซึ่งลักษณะต่างๆเหล่านั้นเกิดด้วยเหตุแห่งมหากุศลทั้งสิ้น ซึ่งได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่าลักษณะผมเป็นเช่นนี้ ลักษณะเหล่านี้เกิดจากเหตุแห่งกุศลเหล่าใดค่ะ ซึ่งความเป็นเหตุเป็นผลมีต่อกันนั้นเป็นสิ่งที่ชัดเจนในพระพุทธศาสนานี้คือเรื่องแห่งปัญญาที่ต้องมีความชัดเจนในสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ เพราะเหตุนี้เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น มหาปุริสลักษณะนั้นจึงเกิดขึ้นด้วยเหตุอันประณีตไม่มีผู้ใดจะกระทำยิ่งไปกว่านี้ได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดๆของพระวรกายในมหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง ประการ และอนุพยัญชนะ แปดสิบ ค่ะ ว่าด้วยการดูฤกษ์ยาม พวกนักทำนายฤกษ์ยาม ย่อมทำนายฤกษ์ยามว่าฤกษ์มี ยี่สิบแปด ฤกษ์ ควรทำงานมงคลขึ้นบ้านใหม่โดยฤกษ์นี้ ควรทำงานมงคลผูกเครื่องประดับโดยฤกษ์นี้ ควรทำงานมงคลแต่งงานโดยฤกษ์นี้ ควรทำงานมงคลปลูกพืชโดยฤกษ์นี้ ควรทำงานมงคลครองเรือนโดยฤกษ์นี้ พวกนักทำนายฤกษ์ยาม ย่อมทำนายฤกษ์ยามอย่างนี้ ในฤกษ์ยี่สิบแปดนี้เป็นชื่อฤกษ์ตามตำราโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ จะประกอบอะไรก็ตาม จะต้องมีเรื่องฤกษ์ยามเข้ามาเกี่ยวข้อง ตั้งแต่เกิดจนถึงตาย ทุกอย่างจะขาดเรื่องฤกษ์ยามไปไม่ได้ แม้ฤกษ์ยามตามที่ปรากฏนี้ ก็เกี่ยวข้องกับฤกษ์ยามการเกิดจนถึงตาย และพิธีกรรมทุกอย่าง อันเป็นความเชื่อในทางศาสนาพราหมณ์ เช่น หญิงชายใดเกิดมาในขณะพระจันทร์เสวยอัศวนีฤกษ์ จะเป็นคนมีปัญญารู้ศิลปศาสตร์มาก เป็นต้น ฤกษ์ยี่สิบแปด ได้แก่ หนึ่ง อัศวนี ดาวม้ามีเจ็ดดวง รูปเหมือนม้า สอง ภรณี ดาวแม่ไก่ รูปสามเส้า สาม กัตติกา ดาวรูปไก่ มีแปดดวง มีรูปเหมือนฝูงไก่ สี่ โรหินี ดาวจมูกม้า มีเจ็ดดวง รูปเหมือนไม้ค้ำเกวียน ในเรื่องของฤกษ์งามยามดีทั้งหลายนั้น เราผู้เป็นชาวพุทธ ผู้มีปัญญาดีทั้งหลายนั้น คงเคยได้ยินชยปริตดังนี้ค่ะ มหาการุณิโกนาโถ หิตายสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสภา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โหติเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเล สกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมตติ สุนัขขตังสุมังคลัง สุปปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโต จะสุยิทังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินัง ปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทิเต ปทักขิเน ปทักขินานิกัตวานะ ระพันตเถ ปทักขิเน แปลว่า พระผู้เป็นที่พึ่งแห่งสัตว์ ทรงประกอบด้วยพระกรุณาอันยิ่งใหญ่ ยังพระบารมีทั้งปวงให้เต็ม เพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทรงถึงแล้ว ซึ่งความตรัสรู้พร้อมอันสูงสุด ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่าน ขอให้ท่านจงมีชัยชนะในมงคลพิธี เหมือนพระจอมมุนีทรงชำนะมารที่โคนโพธิพฤกษ์ ทรงถึงความเป็นผู้เลิศในการบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าโดยประการทั้งปวง ทรงปราโมทย์เหนือพระบัลลังก์ที่ไม่ทำให้พ่ายแพ้แก่มารเบื้องบนมหาปัตตภี ทรงเพิ่มพูนความยินดีแก่เหล่าพระประยุรญาติศากยวงศ์ฉะนั้นเทิน เวลาที่สัตว์ประพฤติชอบชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดี เจิดจ้าดี รุ่งเรืองดี เป็นขณะที่ดี เป็นครู่ที่ดี การบูชาดีแล้ว ในผู้ประพฤติธรรมอันประเสริฐทั้งหลาย การกระทำกรรมทางกาย โดยประทักษิณส่วนเบื้องขวา คือเป็นธรรมะด้วยความเคารพ การกระทำกรรมทางวาจาโดยความเคารพ การกระทำกรรมทางใจโดยความเคารพ ความปรารถนาของท่านทั้งหลายเป็นไปโดยความเคารพ สัตว์ทั้งหลายกระทำกรรมโดยเคารพแล้วย่อมได้รับประโยชน์ทั้งหลายอันเป็นธรรมะโดยความเคารพในศาสนาของพระชินเจ้านั้นจะเห็นได้ชัดแม้ในเรื่องของฤกษ์ยามว่าเป็นอย่างไรซึ่งตรัสเอาไว้ดังนี้เวลาที่สัตว์ประพฤติชอบชื่อว่าเป็นฤกษ์ดีมงคลดีเจิดจ้าดีรุ่งเรืองดีเป็นขณะที่ดีเป็นครู่ที่ดีการบูชาดีแล้วในผู้ประพฤติธรรมอันประเสริฐทั้งหลายเพราะฉะนั้นจะกล่าวว่าอะไรคือฤกษ์ดีล่ะก็ในเมื่อท่านประพฤติชอบสิ่งเหล่านั้นล่ะถือว่าเป็นเวลาดีเป็นฤกษ์ดีเป็นมงคลดีไม่ได้เกี่ยวกับเวลานู่นนี่แต่แสดงถึงความเป็นเหตุเป็นผลเท่านั้นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประพฤติชอบประพฤติงามด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นไปตามคำสอนแล้วมันเป็นการกระทำกรรมโดยความเคารพแล้วย่อมได้รับประโยชน์อันเป็นธรรมโดยความเคารพส่วนในคำแปลต่อแต่นี้มีภาษาบาลีแต่จะไม่กล่าวดังนี้ค่ะขอให้ท่านผู้เป็นบุรุษนั้นขอให้ท่านผู้เป็นสตรีนั้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีประโยชน์อันได้แล้วถึงแล้วซึ่งความสุขเจริญงอกงามในพระพุทธศาสนาเป็นผู้ไม่มีโรคประสบแต่ความสุขพร้อมด้วยญาติทั้งหลายทั้งปวงนักขัตตะยักขะภูตานังปาปักขหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเวความป้องกันบาปเคราะห์ทั้งหลายแห่งหมู่ดาวนักษัตรยักษ์และภูตเหล่าใดได้มีแล้วด้วยอานุภาพแห่งพระปริตจงกำจัดเสียซึ่งอุปัทวะทั้งหลายแห่งหมู่ดาวนักษัตรยักษ์และภูตเหล่านั้นและในลำดับต่อมาคือภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเต ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทิน คงไม่มีคุณของสิ่งใดจะเลิศเท่ากับคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระอริยสงฆ์ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่าย โดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ